สวัสดีครับ ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับ กับผมวิศวกรย้งนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไป test ปั๊มนะครับที่หน้างาน โดยผมได้พกเอาชุดคู่ใจออกไปใช้ด้วยนะครับ ก็คือชุดเกจชุดนี้เลยนะครับ อันนี้ครั้งแรกนะครับ ผมก็จะวัดชาร์จปั๊มให้ดูก่อนนะครับผม ว่าเจ้าชุดเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ ชาร์จปั๊มเนี่ยก็จะเป็นชาร์จตัวที่ส่งน้ำมันเข้าตัวปั๊ม main นะครับผม ปกติแล้วนะครับ pressure ของชาร์จปั๊มตามสเปคแล้วของเครื่องจักรเครื่องนี้นะครับ ต้องมี 24 บาร์ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ได้กี่บาร์
เดี๋ยววันนี้จะมาวัดตัวชาร์จปั๊มนะครับ โดยจะใช้เกจตัว100 บาร์นะครับ ตอนนี้มีให้3 range มี range 400 บาร์และ 250 บาร์ เท่านี้ก็พอจะควบคุมทั้งหมดในรถแล้วล่ะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ละเอียดหรือว่า range ที่หยาบกว่านี้ก็บอกได้ จะมี 600 บาร์และ 25 บาร์อีกต่างหาก หรือตัว 60 บาร์อีกต่างหากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดที่เราจะวัดชาร์จกัน โดยปกติตามรถทั่วไปนะครับ จะมี test point อยู่แล้วนะครับ ช่างฟอร์ดชี้ test point ให้ดูหน่อย
เนี่ยครับ
มีตรงนี้
แล้วก็มีตามจุดต่างๆของรถ
ตามจุดต่างๆนะครับ เยอะนะครับ เยอะก็ลองไปดูตามคู่มือนะครับ ว่าแต่ละจุดมันไว้วัดอะไรบ้าง อันนี้เราจะวัดชาร์จปั๊มของปั๊มตัวใหญ่กันนะครับ ต้องมี 24 บาร์ ก็เดี๋ยวรอมาติดเครื่องกัน มีนะแต่ไม่ถึง
ไม่เป็นไร
แต่ขอให้มี
ใช่ ตัวเนี้ยมันตั้งได้
ลองหมุนได้ไหมลองหมุนได้ไหม
ลองหมุน ไอชาร์จอะโอเคเดี๋ยวตั้งได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวลอง test ดู
ทางได้ไหมครับหรือว่าหมุนได้
กลับอีกทางนึง น้องเจ๊กลับอีกทางนึง
พอกลับอีกทางล่วงเหลือ10 ปลาย
โอเค พอละพอละเดี๋ยวเราติดตั้งไอ้นี่เลย
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปตัวชาร์จ วัดตัวชาร์จปั๊มนะครับ ซึ่งความจริงแล้วตัวนี้ผมไป วัด main นะครับผมตัว main ปั๊มเนี่ยมันใช้งานได้หรือเปล่า แต่ว่าเราก็ต้องเช็คตัวชาร์จปั๊มให้ชัวร์ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าชาร์จปั๊มไม่ได้เนี่ยมันก็จะทำให้ตัว main เนี่ยไม่ดูดน้ำมันขึ้นมานะครับ ตาม range ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น range 100 บาร์นะครับ ซึ่งก็ถือว่า หยาบไปสักนิดนึงนะครับสำหรับการวัด 24 บาร์ 24 บาร์เนี่ยควรใช้แค่ประมาณสัก60 บาร์นะครับ หรือ 40 บาร์เท่านั้นนะครับ เพื่อ range ที่หยาบเนี่ยตัวเข็มมันจะแข็งนะครับ มันจะขึ้นยากกว่า เวลาเราวัด pressure น้อยๆเนี่ยมันจะขึ้นยาก โดยปกติแล้วที่ผมเจอนะครับ ถ้า range 600 บาร์ไปวัด 24 บาร์ก็วัดได้นะครับผม แต่ว่ามันจะขึ้นอยู่แค่ 10 บาร์ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ต้องการความละเอียดจริงๆนะครับ ก็ต้องลด range ของตัว pressure gauge ลงมานะครับผม และอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ในวันนั้นนะครับ เพราะว่าผมใช้ test ตัว main ปั๊มด้วยนะ main ปั๊มเนี่ยปกติต้อง test อยู่ประมาณ 380 บาร์ แต่พอดี relief ที่ผมเตรียมไปเนี่ยมัน 210 บาร์เท่านั้นนะครับ เอาไปอั้นหน้างาน เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้ range 250 บาร์นะครับ ในการวัดนะครับ หรือ 400 บาร์ก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ ว่าจริงๆเนี่ยค่า max นะครับไม่ควร เกินตัวเกจเนี่ยต้องสูงกว่าค่า max เนี่ยประมาณ 20% นะครับ ไม่ควรนะครับใช้ค่า max ที่พอดีเกจเกินไปนะครับ มันจะทำให้สปริงเจ้าตัวเนี่ยขาด ไม่สามารถใช้งานได้ทนนะครับ โดยปกติที่ลูกค้า feedback มาของ Stauff เนี่ยที่ผมขายอยู่ ตัว Stauff นะครับ ก็จะ ทนมากนะครับ ยังไม่มีใครมาเคลมเลยนะครับ ถ้าใช้งานตามสเปคกันจริงๆ ในวันนี้นะครับผมก็มาแนะนำวิธีใช้นะครับผมเจ้าตัว ชุดวัดแรงดันนะครับสำหรับมืออาชีพนะครับในการ ใช้ maintenance ซ่อมบำรุงเครื่องจักรหรือซ่อมเครื่องจักรนะครับ ในการหาสาเหตุวิเคราะห์ต่างๆนะครับว่า อุปกรณ์ตัวไหนใช้ได้ไม่ได้ยังไงนะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม ไม่ต้องเกรงใจครับ โทรมาถามก็ได้ครับ ยังไงผมก็อยู่ตอบคำถามทุกๆคนอยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมเป็นกำลังใจสักนิดหนึ่งนะครับผม ขอบคุณอีกครั้ง